เรื่องต่อไปเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็เขียนเป็นหนังสือมาให้ผมเลย นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ตำรวจคนหนึ่งมาชาติจังหวัดกาญจนบุรีนั้น อย่าว่าแม้แต่ตำรวจโรงพักเลยตม.ก็มีส่วนเก็บเงินเช่นกันนะนี่เขาร้องเรียนมานะ มีส่วนเก็บเงินเช่นกัน ค่าหัวคนหนึ่ง 3,000 บาทนี่เขาบอกตม.นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าตม.ที่ไหนยังไงนะเขาก็ไม่ได้ระบุมาเนี่ยเขาพูดถึงแถวแถวกาญจนบุรีก็ไม่รู้ตม.ไหน นี่เขาร้องเรียนมานะ ถ้าตป.ไม่เก็บหัวละ 3,000 แรงงานเถื่อนมันจะผ่านมาได้ยังไงครับอาจารย์นี่เขาเขียนมานะครับนี่มีลายมือมีอะไรพร้อม เขาก็ร้องเรียนมาอยากให้มีการตรวจสอบว่ามีตม.บางคน ไปเก็บเงินพวกแรงงานเถื่อนหัวละ 3,000 จริงไหม นะคนที่เขียนมาเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นตำรวจ นะลายมือเลยฮะ เขาบอกว่ามาพอเก็บเงิน 3,000 แล้วเนี่ย มันจึงผ่านจุด สกัดมาได้ เพราะตม.มีจุดสกัดตั้งแต่ทองผาภูมินะตั้งแต่ทองผาภูมิ จะมีจุดตรวจสกัดหมด จนถึงทางเข้าเมืองกาญจนบุรี ตำรวจตม.จะตรวจรถโดยสารตลอดตรวจอย่างละเอียด อาจารย์ครับ แรงงานเถื่อนมันจะเข้ามาได้อย่างไร ถ้าตม.ไม่รู้เรื่อง นะครับก็หมายความว่าเขาอยากให้ไปตรวจสอบที่ว่ามีตม.บางคนเนี่ย นะไปรับเงินรับทองหรือเปล่าเพราะว่าหัวละ 3,000 ในการเอาแรงงานต่างด้าวพม่าเข้ามาทางเนี่ยตั้งแต่เขาบอกมีจุดสกัดตั้งแต่ทองผาภูมิ เมืองกาญจนบุรีนะตรวจก็ตรวจละเอียด นะเนี่ยคนร้องเรียนเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจ มันจะเข้ามาได้อย่างไร นะแสดงว่าตม.เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า นี่เขาตั้งคำถามมานะ ตามพรมแดนชายแดนประเทศไทย จุดช่องทางธรรมชาติ มีตำรวจตม.ดูแล ทุกที่ นะ และ คนที่ร้องเรียนเขาบอกว่าน่าจะมีการรับเงิน แล้วเอาไปให้ผู้กำกับตม.ก็ไม่รู้ว่าผู้กำกับตม.ที่ไหน นะครับนี่เขาร้องเรียนอยากให้ไปตรวจสอบว่า ตำรวจตม.บางคนมีการรับเงินไปให้ผู้กำกับตม.หรือไม่ตม.ไหนก็ไม่รู้ นะให้อยากให้ตรวจสอบ นะครับเขาอยากให้ตรวจสอบนะฮะการโอนเงินหรือเปล่าลองไปตรวจสอบ นะครับนี่เขาให้ข้อมูลมานะโอ้ นะข้าราชการคนนี้เนี่ย เขาไม่ประสงค์ออกนามอยากให้อาจารย์พูด การที่จะไปอยู่ตม.กาญจนบุรีหรือตม.ตาก นะได้ ต้องไม่ธรรมดา นะอะไรเนี่ยเขาเรียก ต้องหาตังค์ให้นาย อะไรวะเนี่ย ทำยอดให้เจ้านาย การที่จะโยกย้ายไปด้านไปทำงานตม.ที่ติดชายแดน อย่าว่า แค่นายดาบเลยยัง นายดาบยังมีการวิ่งเต้นเส้นสายดูแลนายเดือนเดือนหนึ่ง หลายบาท หลักหมื่นถึงหลักแสนส่วนตม.ที่อยู่จังหวัดเล็กๆเช่นอ่างทองนครนายกชัยนาท ไม่มีคนอยากมาอยู่เพราะไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย รับประทานแต่เงินเดือนอย่างเดียวทั้งที่ตำรวจตม.ที่อยู่ในพื้นที่ อะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่คนพื้นที่อ๋อ ที่ทำการก็ไม่มีอาศัยวัดโรงเรียนบ้างอบต.บ้างเป็นที่ทำการ พอถึงฤดูการโยกย้ายตม.ที่อยู่ อะไรตม.ที่อยู่ตม.จังหวัด เล็กๆก็ไม่มีใครอยากมาอยู่ วิ่งเต้นเส้นสายไปตม.หนองคายตม.ตาก อะไรวะเนี่ย นะ เชียงราย จันทบุรี ที่มันดีๆมีผลประโยชน์โอ้โหเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตำรวจแต่ไม่รู้ว่าตำรวจในราชการหรือนอกราชการนะเขาบอกว่าตม.พวกอ่างทองเนี่ยไม่มีรายได้ ต้องวิ่งเต้นไปตม.เชียงรายตาก จันทบุรีเนี่ยมีผลประโยชน์แต่การจะไปอยู่อย่างนั้นก็ต้องวิ่งเต้นต้องดูแลนาย ต้องมีเส้นมีสาย เนี่ยไม่รู้เขาหมายถึงใครนะ แต่ผมเชื่อนะคนที่ร้องเรียนมาทางผมเนี่ยเป็นตำรวจแน่นอน แต่ไม่ขอเปิดเผยชื่ออยากให้อาจารย์ เป่าประกาศให้สาธารณชนรับทราบความจริง ทำคนตม.เหล่านี้มีคุณภาพหมายถึงตม.ที่อยู่ตามจังหวัดเล็กๆพวก เนี่ย ที่ไม่ติดชายแดนพวกเนี้ยมัน ไม่มีความหวังเลย เคยอยู่ในหน่วยงาน อะไรวะเนี่ย ระดับแนวหน้าทั้งนั้น บางคนที่มาอยู่ตม.แบบ ที่ไม่ติดชายแดนน่ะ บางคนเป็นตำรวจตชด.กองปราบแต่กลับถูกมองว่า อะไรวะเนี่ย ไม่ เอาไม่อะไรไม่เอาฐานนี่ไง บางคนเคยสู้รบกับโจรทางภาคใต้มาแต่กลับไม่ได้รับการ ตอบแทนคุณงามความดีบางคนเคยอยู่กองปราบ นะ แต่กลับไม่ได้ทำหน้าที่ นะเอาเขาไปไว้ตม.จังหวัดที่ ไม่มีความสลักสำคัญใดๆทั้งสิ้นอ๋อนี่เขาก็บ่นมานะก็ลองฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ เนี่ยเขาพูดเลยนะครับเรื่องผลประโยชน์ของตม.ต่างๆเนี่ยโอ้โหนี่นะครับ นี่ครับน่าจะเป็นตำรวจอะร้องเรียนมายังผมเนี่ย นะมีลายมืออะไรพร้อมเลย นะครับนะเขาให้มาพร้อมเลยแต่ไม่ขอเปิดเผยชื่อ นะครับชัดเจนนะครับ นะครับก็เพราะฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาบอกเนี่ยจังหวัดเนี่ย <coughs> ที่มีผลประโยชน์เยอะๆนะครับที่คนอยากจะวิ่งเต้นย้ายไปอยู่เนี่ยก็มีอะไรฮะ เชียงรายจังหวัดตากนี่รวยเลยแม่สอดอะไรเนี่ยนะ จันทบุรี หนองคายพวกนี้ละผลประโยชน์เยอะ จะย้ายไปต้องมีการวิ่งเต้นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับก็ลองไปตรวจสอบดูนะ นี่เขาเขียนหนังสือมานะครับแล้วก็บอกว่าไอ้ที่แรงงานพม่าเนี่ย นะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าตม.มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะว่า เขาบอกว่า มีข้อมูลว่ารับหัวละ 3,000 ถ้าไม่จ่ายหัว 3,000 จะผ่านได้ไงมันมีจุดสกัด ตั้งแต่ทองผาภูมิเรื่อยมาเนี่ยจนถึงเข้าเมืองกาญจะรอดได้ยังไง ตรวจรถโดยสารตลอดละเอียดโอ้โหนี่ข้อมูลจริงๆเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพื่ออยากให้สังคมรู้ว่าเนี่ย ใครๆก็อยากจะไปอยู่ตม.ที่ติดชายแดนเพราะอะไร มันมีรายได้พิเศษ นะรายได้พิเศษนี่มันมาจาก การทุจริตหรือเปล่า นะหากินกับแรงงานต่างด้าวหรือเปล่าหรือว่ารายได้พิเศษมาจากการขายลูกชิ้น หรือขายน้ำเต้าหู้หลังเลิกงาน นะ นะครับเนี่ยแหละครับนี่ก็น่าจะเป็นตำรวจตม.ที่แจ้งมานะก็ดีครับ นะมีอะไรต่างๆก็แจ้งมานะครับตม.เชียงรายแม่สายตม.จังหวัดตากแม่สอดอะไรพวกนี้ เขาบอกว่าร่ำรวยกันมหาศาลเลย บางคนแค่ในดาบไปอยู่ไม่กี่วัน นะมีตำรวจเนี่ยในตำรวจในพื้นที่เนี่ยเขาแจ้งมาใส่ซ่องเส้นโต นะเส้นใหญ่เลยนะ ออกรถบิ๊กอัพใหม่อะไรต่างๆลองไปตรวจสอบดูนะ ว่าไปอยู่ตม.แถวชายแดนแล้วทำไมมันร่ำรวยเกิดจากการหากินกับแรงงานเถื่อนหรือเปล่า เก็บหัวละ 3,000 หรือเปล่า นะเอาพวกโควิดเข้าประเทศหรือเปล่าหรือขายน้ำเต้าหู้จนรวยหรือว่าไปอยู่แถวๆนั้นแล้วมีมรดก นะหรือขายลูกชิ้นหลังเลิกงาน นะครับนี่คือมาจากตำรวจตม. 100% นะครับนะแต่ไม่ขอเปิดเผยชื่อ นะครับเพราะว่าถ้าไปบอกผู้บังคับบัญชาก็จะลำบากโดนเด้งโดนย้ายก็ฝากอาจารย์เดชาผมเป็นคนเชียร์ตำรวจอยู่แล้วนะครับแต่เชียร์ตำรวจที่ดีๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานต่างด้าวต่างๆเนี่ย ตำรวจตม.เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเก็บหัวละ 3,000 หรือเปล่านี่ตำรวจตม.คนหนึ่งที่แจ้งมายังผม หัวละ 3,000 นะครับแถวแถวเมืองกาญน่ะจริงไหม ลองไปตรวจสอบดู จุดสกัดมีทุกจุด นะตรวจละเอียดแต่ทำไมแรงงานพม่า ที่ติดโควิดถึงเข้าไปมหาชัยได้ก็คงจะได้คำตอบกันบ้างนะ ก็ประจานสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัน นะครับนะมีหนังสือร้องเรียนอะไรต่างผมอ่านให้แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายเงิน ใครเป็นคนรับเงินเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเพราะตม.มันก็มีทั่วประเทศแต่เขาบอกมาในตม.ชายแดนนี่รวย นะใครได้ไปอยู่จังหวัดชายแดนนี่รวยจังหวัดจันทร์รวยเมืองกาญรวยจะสังเกตฮะตำรวจตม.แถวนั้นจะร่ำรวย นะใส่สร้อยเส้นใหญ่นาฬิกาอะไรต่างๆนะร่ำรวยหมด นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เขาร้องเรียนเยอะมาก <coughs> นะครับ เห็นเสื้ออาจารย์คิดว่าช่วงเที่ยวสงกรานต์ก็ปีใหม่ก็เอาให้มันโอเคหน่อยสดชื่นหน่อย นะครับ ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับตำรวจที่เขาแหลมจันทบุรี มีตำรวจบางคนรับส่วยตลอดครับพอรถขับเข้ามาก็มีซองมาให้ตลอด ไม่ตรวจสอบอะไรทั้งสิ้น เมาทั้งวันอ๋อนี่ครับนี่เขาร้องเรียนมานะลองไปตรวจสอบนะ มีไหม ตำรวจรับซองรับส่วยอะไรเนี่ย ประชาชนเขาร้องเรียนมา